สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเองครับตลกหยิกหยอกหยอยนะครับวันนี้อาจจะข้ามช่องมาที่ช่อง Channel นะน้องตั๊ก วชรกร นะครับมาเล่าเรื่องหลอนๆนะที่มันเกิดกับตัวผมเอง เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ผมไม่ได้แสดงตลกที่อำเภอแม่เสลียงนะฮะขากลับเนี่ยผมก็ต้องกลับผ่านเส้น อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเช่นเดียวกัน ผมก็ขับมาปุ๊บเจอด่านแรกทักทายนะกันโดยที่รู้จักมาก่อนนั้นนั้นนะด่านแรก หลุดจากด่านนั้นประมาณสักห้าหกโลได้ ผมก็เห็นแล้วว่าไม่รู้ว่าตัวอะไรนะวิ่งมาด้วยความเร็วมาก กระแทกเข้าที่รถผม นะครับ ปั้งเสียงดังเลยครับ ผมก็มีสติ ก็คือขับไปเรื่อยเพราะมันมืดนะประมาณ เกือบเกือบห้าทุ่มได้แล้วนะครับในเวลานั้น สิ่งที่มันทำให้ผม วิตกกังวล และเริ่มกลัวยิ่งขึ้นก็คือเสียงหมา ทั้งเห่า แล้วก็หอนเข้ามาในประสาทผมเลยในก้องหูผมเลย ทั้งเห่าทั้งหอนทั้งผมก็พยายามตั้งสติ แล้วก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณพระคุณเจ้า สิ่งแรกที่นึกถึงเลยอยาก เจอศาลพ่อพ่อวอ เชื่อไหมครับว่าผมไม่เห็นเลย ผมก็ขับรถแบบ คุมสติตัวเอง นะน้ำหูน้ำตามันเริ่มไหลขนลุกขนชัน ขับมาเจอด่านที่สอง ไม่เจอแม้กระทั่งตำรวจ ไม่เจอแม้กระทั่งทหาร ผมก็ขับไปอีก แล้วผมก็ไม่จอดด้วยนะ ด้วยเหตุผลอะไรผมก็ บอกไม่ได้ว่าทำไมผมถึงไม่จอด ผมก็ไปอีกจนกระทั่งเจออีกหนึ่งด่านก็เป็นด่านที่สาม เจ้าที่ตำรวจกำลังตั้งด่านอยู่ ผมเจอผู้กอง นะร้อยตำรวจเอก ผมก็เลยให้เขามาดูรถ แล้วก็เจ้าที่ตำรวจก็แจ้งผมว่าไม่มีร่องรอย ไม่มีการเฉี่ยวชน ผมบอกนั้นก็ผมขออนุญาตนั่ง พักที่จุด ตรวจก่อนได้ไหมเขาบอกได้ เขาก็เลยเจ้าที่ตำรวจเลยนำธูปมาให้ผมหนึ่งกำ นะครับไปไหว้ที่ศาล เพื่อให้จิตใจนั้นมันรู้สึกว่ามันสบายขึ้น ก็รู้สึกว่าดี ดีแป๊บหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกมันทำให้เรารู้สึกแบบอยากจะวิ่งเข้าป่ามันคุมสติตัวเองไม่ได้ มันอยากเตลิดเลยแต่เราก็พยายาม นะพยายามตั้งสติ ไม่ให้มันเกิดสิ่งที่เลวร้าย อาจจะไปมากกว่านั้น ผม รอเวลา จนเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะฮะเลิกตั้งด่าน ผมก็นอนที่ รถได้สักพักหนึ่ง มันก็มีความรู้สึกว่าแบบ อยากไปต่ออยากกลับ อยากกลับบ้าน ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้สึกว่า ร่างกายผมเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว มันรู้สึกง่วงด้วย ผมก็เลยไปเปิดรีสอร์ท ที่จังหวัดกำแพงเพชร อาบน้ำ แล้วก็ซื้อนมซื้ออะไรไปทานอาบน้ำเสร็จปุ๊บผมก็โทรหาลูกน้องระหว่างทางนะต้องขอขอขอโทษนิดหนึ่งฮะระหว่างทางเนี่ยที่ผมขับรถเนี่ยผมคุยกับลูกน้องตลอดตลอดทาง จนเจอด่านเจ้าที่ตำรวจผมก็ยังคุย นะฮะคุยกับคุณเปียกเนี่ยนะคุณเปียกหยอกหย่อย นะครับ คุยตลอด เปียกก็ถามผมว่าพี่เป็นไงบ้าง ผมก็บอกเออดีพี่ดีขึ้นแล้ว ไอ้พี่ก็ขับรถดีๆนะก็พยายามคุยกันเรื่อยๆคุยตลอดถามสารทุกข์สุขดิบน้องเขาก็พยายามคุยกับผม จนกระทั่งผมถึงจังหวัดกำแพงเพชรผมก็เลยว่าเปียกพี่ถึงกำแพงเพชรแล้วเดี๋ยวพี่ขออาบน้ำก่อน เขาบอกครับครับครับพี่แต่ก็ได้ยินเสียงน้องเขาก็บ่นกับลูกเขาแหละ บ่นเรื่องซักผ้าบ้างอะไรบ้าง จนกระทั่งผมอาบน้ำเสร็จผมโทรกลับไปหา สิ่งที่ ได้คำตอบ เขาบอกว่า พ่อตายแล้วครับ ผมถามว่าพ่อใคร บอกพ่อผมครับเอาแล้วใครพูด เขาบอกผมเป็นลูกชายพ่อเปียก แต่ผมก็ไม่เชื่อ นะครับผมผมไม่เชื่อยังไงผมก็ไม่เชื่อเพราะผมเพิ่งวางสายไป แล้วผมก็โทรกลับไปว่าเดี๋ยวผมจะนอน เดี๋ยวพี่ขอนอนก่อนนะ เขาก็ย้ำว่าพ่อตายแล้วจริงๆ ผมก็โทรไปอีก จนกระทั่ง มีน้องๆในทีมงาน นะครับ หลายคนเลยที่โทรเข้ามา บอกว่าพี่เปียกตายแล้วครับพี่ พอผมมั่นใจว่า เปียกเนี่ยตาย ผมก็เลยขอตัวแบบคือไม่นอนแล้ว กลับบ้านดีกว่า เพราะว่าอาบน้ำอาบท่าแล้วมันช่วงเช้าหูตามันก็สว่างแล้วมันมัน ถามว่าง่วงไหมมันก็ง่วง แต่สิ่งที่ ทำให้ผมคิดตลอดว่าไอ้สิ่งที่ผมผมได้คุยกับคุณเปียกเนี่ยผมคุยกับคุณเปียกหรือหรือว่า หลังจากผมเลิกคุยแล้วเปียกตาย ผมคิดไม่ออก ตอนนั้น ก็เดินทางกลับบ้าน นะครับแล้วก็ไป รับศพ นะ คุณเปียกที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ในสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ทุกวันนี้ผมยังคิด ไม่ออกเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจริงหรือไม่จริง และเหตุที่ผมชนเนี่ย นะในวันนั้นน่ะมันคือตัวอะไร และไอ้สิ่งที่ผมคุยกับ เพื่อนผมเนี่ยนะคุณเปียกหยอกหยอยเนี่ย นะ คุยกันจนแบบ วางสาย จากกันไปเนี่ยแล้วแล้วตกลงไอ้ที่ผมคุยเนี่ย ผมยังบอกไม่ได้เลยว่า ผมคุยกับคุณเปียกหรือคุยกับใครหรือคุยกับวิญญาณ มันทำให้ผม คิด แบบเหมือนหลอนๆว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้น เขาตายก่อน หรือ คุยเสร็จแล้วเขาตาย แต่ลูกชายบอกพ่อเนี่ยตายแล้ว ครับท่านผู้ชมครับผมยังมีเรื่องเล่าอีกหลายๆเรื่องแต่เป็นเรื่องสั้นๆที่ผมอยากจะเล่าให้ ท่านผู้ชม ได้ฟัง เรื่องแรกเลยนะครับ เป็นเรื่อง วันนั้นผมไป แสดงตลก ที่ลพบุรีนะในเขตเขตจังหวัดลพบุรี ผมก็ต้องวิ่งเส้นเขาขาดนะเส้นเขาขาดสระบุรี พอหลุดเขาขาดไปประมาณสัก สามสี่ โลได้ มันก็จะเป็นแยกไฟแดง นะครับแล้วก็ผมก็ขับไปเรื่อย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 จนกระทั่ง มันมันอ่าตอนนั้นก็ประมาณสักหกโมงครึ่งได้ครับหกโมงเย็นนะ ประมาณหกโมงเย็นนะหกโมงครึ่ง สิ่งที่ผมมองเห็นไกลๆเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยระยะทางอ่ะที่สายตาผมมองกะประมาณห้าร้อยเมตรผมก็เห็นว่าเป็นเด็ก ผู้ชาย นะ นุ่งเกงขาสั้นชุดนักเรียน กำลังจะเดินข้ามถนนน่ะแต่ว่าเขายังอยู่ตรงเกาะกลางอยู่เขายืนเกาะกลางเพื่อที่จะรอให้รถหมดแล้วถึงจะวิ่งผ่าน นะข้ามถนนได้ ผมวิ่งมาผมขับรถมาด้วยความเร็วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วถือว่าเร็วมากตอนนั้น สิ่งที่ผมเห็น เพื่อน น้องๆในรถก็เห็น ปรากฏว่าเป็นเด็กนะครับ สูงมากเลย วิ่งตัดหน้ารถผมด้วยความเร็วอ่ะแบบพูดแล้วขนลุกแล้วท่านผู้ชม มันมันมันยังเนี่ยยังยังขนลุกขนชันเลย ก็เหตุการณ์นี้ผม ทุกวันนี้ผมก็ยังคิดว่าเขายังไม่ได้ไปเกิดอ่ะ ไม่นั้นผมไม่คงเล่าคงไม่มีอาการแบบนี้หรอก เขาวิ่งตัดหน้ารถผมผมกะชนยังไงผมก็ชนผมไม่ผมไม่หักหลบแน่นอนเพราะผมมาด้วยความเร็วผมวิ่งขวา พอหลังจากที่เขาวิ่งตัดหน้ารถผมไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ผม นึกเลยก็คือมันไม่ใช่คนแล้ว เป็นเหมือนเด็กผีเปรตอะสูงมาก น้องๆที่นั่งในรถผมตอนนั้น ก็มีคุณเปียก นะฮะ แล้วก็ อีกหลายๆคน นะครับ ก็รู้สึกตกใจสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วผมก็ขับรถไปเรื่อยช่วงนั้นฝนก็ตกพรำๆด้วยนะฮะแล้วก็ผมตีซ้าย ที่จะไปแถวเส้นเขาเรียก สายหก นะไปงานแต่ง นี่แหละครับที่สิ่งที่ผมได้เจอ แล้วก็ อีกหลายๆเรื่อง อย่างเรื่องที่สอง เรื่องที่สองเนี่ย ผมขับรถ จากบ้านแม่ ที่ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ผมก็จะ กลับมาบ้านที่อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีเช่นกัน ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆขับรถออกจากบ้านแม่ประมาณสักสองทุ่มกว่า มาถึงตรงที่ เกิดเหตุเนี่ยประมาณสามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม ระหว่างที่ผมขับรถออกจากบ้านแม่ผมขับมาเรื่อยๆขับรถเปิดเพลงฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงทางแยก ข้ามทาง รถไฟมาแล้ว ผ่านวัดทางทางวัด ตะโกหลวงพ่อรวยมา <coughs> แล้วก็เจอป้อมตำรวจแยกขวาไป อำเภอภาชี ผมก็ขับมาเรื่อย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  ประมาณสักสามสี่โลประมาณได้ และสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมเปิดไฟสูงวิ่ง เพราะว่ารถไม่ค่อยมีวิ่งเส้นคลองระพีพัฒน์ ก็ปรากฏ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึก หดหู่ใจเลยแบบรู้สึกกลัว พูดง่ายขนลุกอะ่ะ มีนกนะฮะกำลังเล่นไฟอยู่แล้วอยู่ๆระยะประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตร แบบบินมาเลยบินมาปิดหน้ารถผมเลยแบบเหมือนเหมือนผ้าขาวผืนหนึ่งครับ ปิดหน้ารถผมเลยบุ๊บเลยแต่ผมเห็นแล้วไง แล้วผมตั้งสติ ผมอยากจะฝาก แล้วก็ บอกท่านผู้ชมว่าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างผม ขอให้ตั้งสติ ไม่ต้องหัก หลบ ไปทางไหนขับให้ให้ตรง นะตามเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย นะไม่ต้องหักหลบ วันนั้นถ้าเกิดผมหักหลบขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น ผมอาจจะตายก็ได้ รถผมอาจจะตกคลองลงไปก็ได้ แต่ด้วยสิ่งที่เราเห็นผมก็เลยตั้งสติ ดูว่าเขาจะเอายังไง นะครับเขาก็ปิดหน้ารถผมเลยแล้วก็ผ่านไปด้านหลัง ผมมองก็ยังเห็นว่าเกาะด้านหลัง ผมก็แผ่เมตตา และสิ่งนั้นก็หายไป จนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับถ้าใครเจอเหตุการณ์อย่างผมขอให้ตั้งสติ อย่าไปหักหลบ อย่าไปกลัว ไอ้เกิดวิตกกังวลน่ะมันเกิดอยู่แล้วครับผมก็เกิดณเวลานั้น น้ำหูน้ำตาไหลขนลุกขนชัน ครับก็ก็ฝากไว้ด้วยครับว่าสิ่งที่เราเจอกลางค่ำคืนเนี่ยอย่าไปทักอย่าไปท้วง เห็นปล่อยเฉย ตั้งสติให้ดีแล้วก็มาเรื่องที่สาม เรื่องนี้ผม ไปเล่นตลกที่วัดประโคนชัย วัด คลองโคน ซึ่ง ในกลุ่มของทาง สมาคมตลกเนี่ยเขาก็จัดขึ้น แล้วก็ผมแสดงตลกเนี่ยเป็นคณะสุดท้ายเลยก็ว่าได้ ออกจากวัดประมาณสักเที่ยงคืน เที่ยงครึ่งก็ขับมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย นะครับผมต้องมาส่งลูกน้องอีกสองคน คนแรกเนี่ย ผมจะต้องส่งที่ อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมก็ขับวิ่งมาเส้น เขาเรียกอะไร ตัดเข้าเส้นทางวัด ผมผมก็ลืมนะนิดหนึ่งนะลืมนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมได้เจอก็คือว่า เป็นเหมือนดวงไฟ ดวงแดงวาบแดงวาบเลย ผมก็ไม่เรียกลูกน้อง ลูกน้องสองคนหลับ นะสัง เปียก็หลับ แล้วก็คุณเปียก็หลับ ผมจะต้องส่งคุณเปียเนี่ยก่อน แล้วคนที่ตื่นขึ้นมาเห็นก็คือ เปีย แล้วก็มาเปียก ผมก็เปิดกระจกดูว่ามันคืออะไรรถหรืออะไรทำไมมัน ตอนแรกผมผมก็พยายามตั้งสติว่ามันมันรถหรืออะไรเพราะมันทางมันคดมันเคี้ยว เพราะสิ่งที่ผมเห็นชัดเลย ไม่ใช่รถแล้ว เป็นดวงไฟ ดวงเนี่ยออกแดงแดง แดงวาบแดงวาบเหมือนกับห้าวินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็วาบหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็วาบ ผมขับรถตามเขา ตามไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยตอนนั้นลูกน้องผมสองคนเนี่ย รู้สติแล้วรู้แล้วมีมีสติรู้แล้วว่ามันไม่ใช่รถแล้วมันไม่ใช่คนแล้ว เป็นดวงไฟ ดวงดวงเท่ากับเหมือนคล้ายๆไฟท้ายรถมอไซค์ แดงวาบแดงวาบ แตกไปไวมากครับไวเร็วเร็วมากผมก็ขับตาม จนกระทั่ง กระชั้นชิดเลย ดวงไฟที่ผมเห็นน่ะ ตัดหน้ารถผม ไปอีกฝั่งหนึ่ง ถามว่าวันนั้นรู้สึกกลัวไหม มันไม่กลัวแล้วมันเกินเกินความกลัวไปแล้ว เพราะเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้มันมันมันซ้ำซ้ำซากๆแต่ทีมงานน่ะลูกน้องผมเนี่ยยังมีความรู้สึกเขากลัวอยู่ เพราะเขาไม่เคยเจอ แต่พอเขาเจอกับผมหลายๆครั้งเขาก็ยังกลัวอยู่อ่ะ ไอ้ผมก็กลัวไม่ใช่บอกว่าไม่กลัวเลย นะแต่ว่าเรามีสติ ผมก็จอดเลยครับจอดรถเลย แล้วก็มองว่าเขาไปไหนต่อ เขาไปอยู่กลางทุ่งนาแบบค่อนข้างไกลจากเราเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตร คือเขากะว่ายังไงเราก็ไม่ลงอยู่แล้ว นะ เส้นจอ่าเส้นจระเข้ไร่ นะวัดจระเข้ไร่ ถ้าใครเจอนะครับเป็นดวงไฟว่าว่าไม่ต้องตกใจครับเขาไม่ทำอะไรหรอก แต่เราอย่าไปทำอะไรเขา แต่วันนั้นสิ่งที่ผม ตามเนี่ยก็คือผมต้องการอยากแค่รู้ ว่าคืออะไร นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับเรื่องเล่า หลอนๆนะครับอของผมเองครับ ตลกหยิกหยอกหยอยครับ ครับผมก็ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ผมเล่าไปเนี่ย อาจจะยังไม่หลอน นะ แต่ถ้าเกิดได้เจอแล้วผมเชื่อเลยว่าหลายๆท่านหลอนแน่นอน ผมเนี่ยเจอหลายรอบหลายครั้งหลายเคส และจนลูกน้องในทีมงานเสียชีวิต ก็ถ้าผมมีเรื่องเล่า ในประสบการณ์ที่หลอนๆผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกครับแล้วก็ขอฝากด้วยครับ กับรายการช่องเล็กๆครับ ตลก หยิกหยอกหยอย เที่ยวไปกินไปนะครับกับตลกหยิกหยอกหยอย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม รายการดีๆแบบนี้นะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ กับ อาจารย์ตั๊ก วชรกรนะครับก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ